เออเดี๋ยวก็หาว่า
เนี่ยค่อยฝากเมียเด้อ
เออ บักเดื่อฝรั่งครับ วันนี้มาเก็บบักเดื่อฝรั่ง กำลังออกหน่วยหลายอยู่ครับนี่ สุกก็หวานแซ่บดีครับ กำลังสิสุกแล้วครับหน่วยนี้ใหญ่ แล้ว ปลูกไว้ ในโรงเรือนครับ นี่ครับ หน่วยสุกมันนะแบบ เก็บได้มา เก็บไว้กินครับ เพราะบ่ได้ซื้อเขากิน ปลูกไว้หลายต้นนะครับ ปลูกไว้อยู่ฟาร์มเป็นแปลงครับ ต้นกำลังใหญ่ เช้านี้ก็ เก็บได้ เจ็ดแปดหน่วยครับมันสุก นกอะ เขามากิน ถือว่าแบ่งแบ่งปันกันไปครับ นกกินแหน่คนกินแหน่ ตามธรรมชาติครับปลูก ไว้บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยัง ใช้เป็นระบบ สปริงเกิลในการรดน้ำครับบ่ต้องย่างรดเองตั้งเวลารด อัตโนมัติครับ ต้นกำลังงามครับ อืม จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อครับ